ฮึบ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 
ห้าสี่สามสองแล้ว
อ้าวนั่งนั่งนั่งแล้วไม่พูดกันนะฮะ
อ่ะ
มันมัน
มึงเอาจริงเหรอ
เอาแล้วฮะเข้า
มันนับแล้ว
นี่กูกู
แล้วเข้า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 แล้ว
เข้าแล้ว
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะอ่าสวัสดีครับ
กูยังไม่ทำเลยนะ
ตลกทุก ตลกทุกเทปเลยไอ้นี่ เออ
โคตรพร้อมเลยมีความพร้อมกันมากเลย
เออนะฮะก็
เออ
เอ้ยแต่วันนี้พอไหมวันนี้มาสามคนเลย
อ่ะ
ไอ้ยวันนี้ครบวันนี้ครบวันนี้ครบ
ตอนแรกจะไม่พร้อมแหละ เพราะว่าหมอยังไม่พร้อมเลย
เอ
เอออ่า
อ
อ่ะสวัสดีครับ
เอาแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง UP2GU นะครับ ช่วง
มึงเปลี่ยนเรื่องเร็วมาก
UP2GU ดูบอลไทยนะครับแม่ตอนนี้
ข่าวสาร
ข่าวสารวงการฟุตบอลไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เยอะแยะมากมายนะฮะส่วนข่าว
มึงไม่เคลียร์เรื่องเมื่อกี้ก่อนนะ
ส่วนข่าวสารอื่นๆไอแอปเขียวๆเอาไว้ว่ากันนะฮะ
ทุกวันนี้เท่าไหร่นะ
เออ
ยอดรถ
จำไม่ได้ไม่รู้
เออ ช่วงนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่ารัฐบาลไทยเขาบอกอะไรอะไรนะวะแก้ปัญหาไม่ได้ ผมว่าแก้ปัญหาเรื่องรถติดได้ตอนเนี้ย
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหตอนนี้รถโล่งเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณครับ เรื่องเรื่องเรื่องแก้ปัญหาเรื่องรถติดผมยกนิ้วให้ครับ
เออ ก็อยู่บ้านกันเนาะ work from home
นิ้วชี้
เออนี่เนี่ยมึงไงอย่างเงี้ยมึงส่งอย่างเงี้ยผมให้ mini heart ครับ mini heart
นะจ๊ะ
เออ จบยัง
เทป
จบแล้วจบแล้วพอเปลี่ยนเรื่องเลยเนี่ย
ว่าเทปนี้โดนแบนกูดูแล้ว
เราจะโดนเออโดน
นะฮะ อ่าไหนน้องม่อนหายไปหนึ่งอาทิตย์เห็นบอกว่าไปเตรียมข่าวมาเยอะเลยเฉพาะข่าวบอลไทยไหนมาอัปเดตให้
ครับ ใช่
ใช
คุณผู้ชมเขา
วันนี้
่
ข่าว
ดูหน่อยซิ
บอลไทยค่อนข้างเยอะ
นะ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
เอาทีละเรื่องทีละเรื่องมา
เอาเอาเริ่มเริ่มกับทีมชาติก่อนไหม
อ่ะ
เป็นยัง
วง
ทีมชาติ
ไง
วงการข่าวสารฟุตบอล
ออกไหม
ยังไม่ออก
ไอ้นี่ก็จะให้ออกอย่างเดียวเลย
อ๋อยังเหรอยังเหรอ
ยังยังยังตอนนี้ยังไม่ออกรอเรียกคุยอยู่
เออ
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 เออ ก็
คือกลับมาปรับทัศนคติก่อน
ใช่ ดีไม่ดีก็ว่ากัน
มัน
แต่ตอนนี้ตอนนี้ประกาศแล้วนะปรับให้คนไทยดูแลแล้วนะตอนนี้
อ่า ก็หลายอันแล้วไหนไหนบอ
เออ
เออ
กว่ามีเยาวชนเริ่มก่อนเลย มีชุดไหนบ้าง
ใช่ใช่
อ่า
นะอ่ะไล่เรียงสิ
มีเห็นบอกแต่งตั้งพี่โมนี่
สิบ อ่าใช่ใช่ใช่
พี่พบอ่ะ
อ่ะแล้วเขาโม้จริงเปล่า
ไม่ก็ก็ได้อยู่นะ ถ้าอยู่กับพี่เทิร์นอะได้อยู่นะ
อ๋อก็ได้อยู่ เออนะฮะพี่บอลโมไปคุมทีมไหนยู
U สิบหกทีมชาติไทย
ชุดเล็กก็แกถนัดคุมเด็ก
อ๋อ
ใช่ส่วน U สิบเก้าก็ยังคงเป็นพี่หละอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ พี่ละอยู่เหมือนเดิม
อืมนะฮะก็
อืมส่วน ชุดใหญ่ก็เป็นพี่จุนบวกพี่หละ
พี่จง
อ้าว
อืม
อืม
แล้วนิชิโนะอ่ะ
ก็
ก็ยังไม่มาไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ยังวิ่งครบเพลิงอยู่ไอ้ชิบหายมึงให้โอกาสเขาวิ่งครบเพลิงก่อนวันนี้
กูกูรีบไงกูรีบ
เห็นว่าบอกจะกลับมายี่ห้านี้นะไม่แน่ใจ
เออ
ก็ล่าสุด
เอาเข้าเรื่องหน่อยอ่ะก็ทีมชาติประมาณนี้ก็คือ
ก็ ใช่
เออ
ถ้าใหม่สุดก็คือพี่โม
ใช
ใช
พี่
่
่
โมอ่อนโมอดีต ดาวเตะทีมชาติไทย แล้วก็ของทางด้านบีซีเทโรแล้วก็
ใช่
ครับ
ชลบุรี FC FC
ใช่
เซ
FC
อ่า
เออ
นะฮะก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตำนาน
ไอ้ช่วงนี้อย่าอย่าไปเลย
ก็จริงๆอยู่ในในสตาฟของชลบุรีอยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นการ
เออใช่
อ๋อ
ขอความร่วมมือแหละว่าแบบ
ถูกต้อง
อ่า
อยากจะให้ไปไปคุมทีมเด็กหน่อยเพราะแกก็ดูแบบค่อนข้างจะคุมเด็กดี
อืม อ่า
ไม่ใช่เรื่องเงินเหรอทุก
เพราะถามเขาไปเรื่องเงินพี่ที่พี่โมไม่ตอบ
ไม่ตอบเลยไหม
เอาละไม่ตอบ
พี่โมไม่ตอบ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องแรกทีมชาติก็
ทีมชาติทีมชาติชุดใหญ่ก็ประมาณนี้แหละ
อ่า
เออ
ส่วนที่ที่สามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีของยูยี่สามที่จะมีโปรแกรมการแข่งขัน
ครับ
จับฉลากมาแล้ว
ฟุตบอล
ฉลากมาอ่า
ถูกต้องชฉลากเออใช่
โอ้โห เป็นยังไง เห็นบอกว่าจริงๆ
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
มีลุ้นเลยนะ
ครับ
ของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่ม J
เจได
J ชนะที่อะไรวะ
อ๋อ
จะดึงดาบมาอย่างนี้แหละเออ
เนี่ยเนี่ยกูจะเล่นมั่งมึงไม่ส่งมาทางกูมึงเล่นมึงตบกันสองคนเลยอะพอมึงมามึงตบกันสองคนแล้วกูอ่ะ
ก็ไม่ได้เจอนานเออไม่ได้เจอนานไง
เออ
หันขวาอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ก็ทีมไทยอยู่ในกลุ่ม J นะครับ ร่วมกับมาเลเซีย
อ่าอ่าไม่
อ่ะฮะ
สปปลาว
น่า อ่า
อ่ะฮะ
แล้วก็มองโกเลียเจ้าภาพ
โอ้โห
ก็ดูแล้วจริงๆหนักสุดเนี่ยในในสายนี้ก็น่าจะเป็นมองโกเอาจริง
มองโกเลีย
เออ
มองโกเลียคือเราเราจะไม่ค่อยเห็นบอลเขาไง
อ่าอ่าอ่า
เออ
คือเราไม่รู้แล้วการเป็นเจ้าภาพด้วยเนี่ย
อ่า
ใช่
มองโกเลียเนี่ยก็จะจริงๆอ่ะลักษณะการเล่นก็จะคล้ายๆพวกเกาหลีเหนือคือมันบ้าพลังแต่คือ
อ่า
อืม
basic ดีหรือเปล่านี่ไม่รู้อ่ะ
ตัวใหญ่ๆแน่นๆตันๆ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แม่งถือดาบแบบเจงกิสข่านอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ขี่ขี่ม้าอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็เชง เชงเชงกิจ้า
ไม่ก็จริงๆจริงแต่จริงๆดูดูจากสถานการณ์ของทีมเนี่ยพอจับมาเนี่ยก็
เออ
อ่า
หลายคนก็วิเคราะห์ว่าไทยน่าจะไปสบายๆเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับพี่ครับ
ก็คือน่าน่าจะรอด
แต่แต่แต่ผมมองว่ามันมันถามว่าคนอื่นเขามองสบายแต่ผมว่าณเวลานี้แม่ง
อืม
กูร้อนไงตอนเนี้ย
อะไรก็ยาก
แต่ไทยใช่
มึงก็ต้องทนหน่อยฝนมัน
อ๋อ
ใช่
ตกมาเลยอบอ้าว
ใช่ ใช่แล้วบอกจะซื้อแอร์เป็นสามสี่อาทิตย์แล้วยังไม่มาเลยเจ้
ก็ สปอนเซอร์ยังไม่ให้เงิน
เออ
ก็แบบว่าถามว่าคือทุกคนมองว่าง่ายแต่สำหรับผมมองว่านะเวลาเนี้ยนะตอนนี้นะมันยาก
ก็ เออ
คือทั้งทีมก็ไม่เข้าระบบอะไรนู่นนี่นั่นนะอย่างงู้นอย่างนี้อีก
ทำไมอ่ะ เอ้ ย
คุณคิดไปเอง
อะไรเงี้ยเออ
คุณอย่าลืมในยูยี่สามนี่มันก็ยังมีนะสุประโชคสุวนัท
สุพนัทยังแบกอยู่
อ่า
สุประชัยรัตนากรใหม่คามิพวก
นะ อ่า
อ่า
นี้เนี่ย
เออ
คือต้องเจ้ากันอีกคนนึงใช่ไหม
อ่าแล้วก็เห็นบอกว่าอยากได้เบนเดวิสกันอยู่
เออ
โอ้
คืออยากได้จริงๆจะเอาอีกหนึ่งคนก็ซุนไอจูดเบลจูด
อ่า
จุดจุดจุดโอ้มันจะ
ซุนซับเบล
อ๋อ
มาไหม
แต่เจ้าตัวดูน่าจะเลือกอังกฤษเพราะว่าดูวิถีทางแล้ว
เออ
เออ
ก็น่าจะมี percentage หรือว่าเปอร์เซ็นต์สูงในการที่แบบเขาเคยเล่นเยาวชน
เออ อืม
แล้วก็ตอนนี้เล่นกับเชลซีมันก็ค่อยๆขยับขึ้นมา
อ๋อ
แต่ยูยี่สามไทยชุดนี้ก็เป็นชุดที่เล่นไทยลีกประจำอยู่นะ
อ่า
ที่
ก็ก็ส่วนใหญ่
หลายคนแกนหลักอะไรเงี้ย
อ่า
พวกประตูนี้ก็จะมีดาวรุ่งหลายๆคนที่อยู่กับทีมใหญ่ๆอะ
ใช่
อ่าฮะ
เป็นตัวหลักอยู่อะไรเงี้ย
ครับ ถูกต้อง
อ่า
ส่วนแนวรับแนวรับก็ต้องหาหากันนิดนึงแต่ว่าก็พอหาได้อากฤษดากาแมนก็เล่นได้
แต่
อ่าใช่
อ่า
นะพวกนี้
สหรัฐสนธิสวัสดิ์
พวกพวก
อ่า
อืม
พวกแบ็กชลบุรีอ่ะผมว่าโอเคส่วนใหญ่ที่จะยืนได้เป็นหลักในยูยี่
อืม ใช่
อ
สามนะ
ครับ
ืม
ก็ต้องขอบคุณโค้ชเฮงก็ด้วยที่เขาปั้นทิ้งไว้ให้
ใช่ นะ
ส่วนเกมลุกนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงสุพนัทยืนพื้นใช่
บุรีรัมย์กับสุวรรณสุภชัย
ใช่
ก็
มัน
สุภโชค
เนาะให้กำลังใจกันกับทีมชาติไทยชุดยูยี่สามนะครับ ก็จะ
อ่า
จัดไป
จะไปแข่งกันในวันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดตุลานะ
อ่า
อือหืออีกนานเลยเนี่ย
แข่งกันที่ประเทศมองโกเลีย โดยจะหาทีมแชมป์ 11 กลุ่ม พร้อมด้วยรองแชมป์ที่ดีที่สุด 4 ทีมจาก 11 กลุ่ม ผ่านเข้ารอบ
อืม
อืม
สุดท้าย ไปเตะที่อุซเบกิสถาน
เออ
ก็ส่วนเรื่องฟุตบอลใน
เอาสโมสรบ้างเอา ACL ไหมเพราะว่าเพิ่งจบเพิ่งจบรอบแบ่งกลุ่มไป
อ่า ACL สมุน เออสรุปหน่อยสรุปหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าหลายคนรู้แล้วว่าตัวแทนจากไทย4ทีมเนี่ย
ใช่
เข้ารอบแค่ทีมเดียว
ครับ ใช่
อ่า
ในรอบ16ทีมนะ
อ่า
ครับ
แต่ฝั่งตะวันตะวันออกของเราเนี่ย
อืม
มันก็จะมีแค่แปดเพราะว่าเขาแบ่งตะวันออกตะวันตกกันไป
ถูก
อ่า
นะครับซึ่งอ่าแน่นอนเป็น
ใช่
BG ผมว่าตาม
อืม
ใช่
แผนนะ เพราะว่า BG แข่ง 6 นัดเนี่ยเขาเป็นรองแค่ทีมเดียว คืออุ
อืม
อ่า
นซาน
ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าอ่ะเขาแพ้อุนซาน 2 แมตช์แหละ
อ่า
อืม
แต่ว่าอีก 4 นัดที่เหลือเนี่ยคือเขาเก็บได้หมด
อ่า
ใช่
อันนั้นก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เขาทำได้ตามเป้าเลย
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะก็เรียกว่า โอ้โห การเข้าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในรอบแบ่งกลุ่ม
อ่า
อืม
แถมเข้าถึงรอบน็อกเอาท์
ครับ
ใช่
หลายคนมองว่าจริงๆศักยภาพของเขาเนี่ยมีโอกาสทะลุถึงรอบรองรอบชิงเหมือนกันนะ
อืม
อืม
ถ้าแบบเล่นบอลแบบนัดต่อนนัดแล้วเน้นเนี่ย
ใช่ครับ
เน้นๆอ่ะได้
ถูกไหมเพราะว่าอย่างอย่างเจอเกมสุดท้ายเนี่ยที่จบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ถูกต้อง
เกมที่เจออุนซานน่ะ
อ่า อ่าฮะ
ครับ
ก็อาจจะเห็นว่าเขามีการลองตัวผู้เล่นหลาย ๆคนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มีการเปลี่ยนเพื่อให้แบบอ่าอย่างแรกคือให้ไปไปสัมผัสเพิ่มประสบการณ์
ใช่
แล้วก็เผื่อในรอบต่อๆไป
ใช่
ใช่
แล้วก็ไม่แน่ว่าบางคนที่ดูแล้วอาจจะไม่ผ่านกับการเล่นระดับนี้เนี่ย
อ่า
อาจจะโดนเปลี่ยนชื่อไหมในในครั้งหน้าที่จะเล่นรอบน็อกเอาท์
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อ่าถือว่าต้องมองเหมือนกันผมว่าเขาการลองทีมถามว่าสู้ได้ไหมนัดนัดสุดท้ายผมว่าสู้ได้ สู้ได้ถ้าเอาตัวจริงหลัก
อืม
ๆมาเล่นนะ
ไม่แต่ว่ามันมันดีตรงนี้ว่าที่เขาลงทำอย่างนี้ได้เพราะว่าเขาเข้ารอบไปแล้ว
ใช่
ใช่
ถูกไหมมัน
ใช่
ใช่เขาเลย
ก็เลยทำให้เขาสามารถผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนนักเตะ
อ่า
rotation นักเตะได้
เพราะว่า มันต้องผ่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแม้ว่าจะเหลือเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
อ่า
ก่อนลีกจะเปิด
อ่า
แต่เขาก็ต้องพยายามรักษาตัวจริงให้มันเจ็บน้อยที่สุดหรือว่ามันล้าน้อยที่สุดไง
ถูกต้อง ใช่
ใช่
นะครับ ก็ถือว่าอ่าโอเคอวยพรให้
นั่นแหละ
BG ไปต่อให้ไกล
ใช่
ใช่
AFC มีข่าวดีอีกหนึ่งอันหนึ่ง
อะอะไรเอ่ย
ๆมีอะไร
ของราชบุรีก็คือ
อ่า
อ๋อก็คือมีเขาประกาศทีมยอดเยี่ยมประจำรอบนี้มาด้วย
ใช่ใช่
อ่า
ก็เป็นเจ้าไอซ์กำพลปฐมอัครกุล
อ่า อ่า
คือเสียประตูน้อย
อืม เสียเยอะแต่มันเซฟเยอะ
อ๋อ
มีโอกาสเซฟตอนที่เขาทำสถิติมาสามสิบห้าครั้งเลยนะ
ไม่ต้องคิดมากครับ
อ่า
เออ
เฉลี่ยเนี่ยหกนัดที่ผ่านไปเนี่ยเซฟประมาณห้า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 กว่าต่อเกม
ครับ ห้ากว่า เออ
โดนเป็นกบเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วแล้วแล้วถ้าสมมติเราจะอยากหุ่นดีเหมือนไอซ์เหมือนตองเหมือนอะไรเงี้ยเราต้องทำไงพี่
แต่
อ่าเราก็ต้องไปออกกำลังกายแล้วก็อย่าลืมนะฮะ
นี่
นี่
บริโภคเชนนาว
สุดยอด
โอ้โห
นะฮะเพราะว่าเชนนาวเนี่ยเขาว่าไขมันต่ำ
อืม
น้ำตาลไม่มี
โอ้โ
อืม
นะฮะกินเข้าไปในโปรตีนล้วนๆ
ห
สุดยอด
อือหือ
จะลดความอ้วนจะเล่นกล้ามทำได้หมด
เฮ้ย อันนะ
ไม่ธรรมดาเว้ยเออ
อ่า มีอย่างเดียวเนี่ยไม่ค่อยได้แดก
เอาพี่แล้วแล้วดื่มเช้งนาแล้วเราต้อง
เออ
อ่าก็ไปดูได้ก็เชนนาวเนี่ยไปดูก็จะมีรายละเอียดนะตามไลน์แอดที่ขึ้นนี่เลยก็
ตบด้วยอะไร เออ ถูกต้อง
อ่า
โปรโมชั่นโปรโมชั่นถามก็ได้แล้วก็บอกว่ามาจากทางด้านของรายการของเรา UP2GU เนี่ย
อ่า
อ่า
ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษ
แน่นอน
อ๋อโอ้โหจากเชนนาวเสร็จปุ๊บต้องต่อครับ
อ่า
สปอนเซอร์
นี่ยังไงต่อ
รายรายล่าสุดของเรา
เฮ้ย
ก็คือรายเดิมนั่นแหละก็คือ SK Water ดื่มแล้วชื่นจิต
ลายล่าสุดลายเดิม
จิบแล้วชื่นใจครับ โอ้โห SK
แหมลายลายเดิมเปลี่ยนลายก็ต้องเอา QR code มาดิ
เออ
อ่าก็ก็มีน้ำเขาเรียกว่าหลายไซส์หลายขวดใครจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ
ไหนยังไม่เคยเห็นมาหาทักขวดเลย
เขาบอกว่าของมาไม่ถึงตอนเนี้ยรอก่อน
อ๋อ อ๋อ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 
เออไหนมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมเอาให้เต็มเลย
อ่ะ
เอาให้เต็มเลย ฟูฟู
เอาฟูเลยเอา
อ่ะ
ฟูไปเลย
ขอขออีก
ทีนี้ก็เห็นบอกว่ามันก็เริ่มมีหลาย ๆ ทีมเริ่มเปิดตัวเสื้อ
อ่าใช่
เออ
ใช่ไหมเห็นมีทีมอะไรบ้างไหนลองพูดดิผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันต้องให้ให้สายสายบอลไทยเขาไอ้นี่นิดนึง
เอาเปิดดิเปิด
เออ กูเปิดก็ได้
เออ
ทีมที่กำลังหานะครับกำลังหาสปอนเซอร์กลางอกนะครับ
เออ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวเออ
ไม่กี่วันที่ผ่านมา
อ่า
อ่าประกาศ
ทีมดังย่านบางพี
ใช่ย่านบางพลีอ่า
ใช่
อ่าเห็นบอกว่า
ก็คือประกาศ
ทำไมไม่เขาไม่เอาหมิงตี้อ่ะ
ไม่ไม่เอาอันนั้นเดี๋ยวปล่อยก่อน
อ๋ออ๋อ
ปล่อยก่อนยังไม่เคลียร์เลยอันนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อ
สารพิษยังเต็มอยู่เลยเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ทีมอะไรวะตกลง
สมุทรปราการซิตี้
เอ
อ๋อ
เออ
ก็เห็นเห็นบอกว่าน้องๆหลายคนในทีมก็เห็นออกมาโพสต์กันอยู่ใช่ไหม
อ
ใช่ใช่ใช่ว่าว่า
ใช่ใช่
อืม
ช่วยกระจายข่าวกันนะ
เออ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเพราะนี่ตอนนี้ขาดสปอนเซอร์หลักอะไรอย่าง
อืม
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่
นี้ ฮะ
เท่าไหร่
ผมไม่รู้อ่ะเท่าไหร่น่าเอา
โอ้โห
อ่าคุณ
เอาเอา
มึง
จะไปบอกต่อให้ไม่ใช่อะไร
เอา
เออ
สนใจเป็นอ่า UP2GU ไหม UP2GU ลงไปไหม
ลองดูไหมลองทำดูไหม
บอกขอเขาฟรีก่อนได้ไหมสักสามเดือนเลย
อ่าอ่าก็ก็เป็นสมุทรปราการซิตี้เอ้ย
เออ
อืม
สมุทรปราการเออถูกแล้วซิตี้เออก็ลืมเออ
ก็ถูกแล้ว
มันกำลังสับสนกำลัง
เนี่ยทำไม
เออเดี๋ยวพอพอพูดเรื่องแบบนี้คุณแบบ
สับสนสมุทรปราการซิตี้กับ
เนี่ย
เออเออเอาเอา
ลูกมาดามเจี๊ยบนั่งอยู่นี่
อ่าโอเคโอเคเอาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถามล่ะ
โอ้ นี่ก็เปิดตัวก็ใหญ่เลย
เออ
ก็สมุทรปราการล่าสุดก็เปิดตัวเสื้อใหม่มา
อ่า
ชุดเหย้าเนาะก็เป็น
ครับ
อ่า
สีสีขาว
อ่า
คาดด้วยกลมเป็นแนวขวาง
อ่า
อ๋อกลมเหรอไม่มีเหลี่ยมเลย
อ่าฮะ
ไม่ไม่เหลี่ยมก็เป็นกลมอะไรวะ
สี่กลมเนี่ยโอ้มือนี่นะ
มึงเอาให้ครบเลยว่าสีกรมท่า
สีกรมท่าใช่
เออ
เออ
ครับ แล้วก็ก็แล้วก็บวกเลยเขาก็ประชาสัมพันธ์เลยว่าเออถ้าแบบมีสปอนเซอร์ไหนใจดี อยากมา
อืม
อ่า
อยู่ในเสื้อก็ติดต่อได้อะไรอย่างนี้ ใครสนใจ
อืม
อ๋อ
ลองติดต่อสมุทรปราการซิตี้ดู
อันนี้ผมคิดเล่นๆนะ
ครับ
เกิดเขามีตังค์ไม่เยอะ
อ่า
อ่า
สามเจ้าบอกขอรวมตรงกลางเลยได้ไหม
เฮ้ยน่าสนใจนะ
เฮ้ย มันอะในไทยลีกอะมันทำได้
สามเก้าเนี่ยสามเจ้ารวมกันตรง
สามเจ้า
เออ
กลางเลย
รวมกันเลยนะ
อ่า
แล้วถ้าเขาไป ACL เขาจะเคลียร์กันยังไงอะมันได้เจ้าเดียว
รวมเลยปังปังปัง เออ
อ่าก็ก็ต้องแยกแพ็กเกจดิ
รวมไปไหมสมมติสามเจ้าก็เลยเอาตัวเอาตัวอักษรข้างหน้า
แล้วก็เอาแล้ว
เอา
แม่งมาสมกันเลย
ก็เอาเอาเอากรอบเอากรอบโคบเป็นสามเหลี่ยม
ตัวละเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะ
เออเออทำ
เออ
คิดได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
นี่ก็ไม่พูดนะ
เออ
มีทีมอื่นอีกไหมที่เขาเปิดทรงเปิดเสื้อมามีไหม
ผ่านเรื่อง
มีอะไรวะพี่
ยิ มีไม่มีแล้วตอนเนี้ยหมดแล้ว
เอ้ยยังไม่มีอ่ะส่วนบุรีรัมย์ก็มีเรื่อยๆของเขาบุรีรัมย์ก็จะมีพวกพรีแมท
ไม่มีทีมแล้ว บุรีรัมย์ เออ
นี่ก็
ที่ออกมาก่อนอันนี้ก็เป็นพวกมัดย้อม
ใช่
อะไรแบบนี้ก็
ใช่ใช่ก็เห็นมีข่าวแว่วๆมาเพิ่มอีกเห็น
อ่าโคราช
เออโคราช
เอาโคราชเออ
นี่ก็สวยออกมาใหม่โคราชนี่
ก็ออก
เออ
ก็
ใช่
เออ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 
ใช้ยี่ห้ออดีตอะไรเคลเม่บอกเลยเผื่อเขามา
เคียวเม่เคียวเม่ เออ
ใช้เคลเม่
เผื่อเขามาเผื่อเขามาเออ
เผื่อเคลเม่เนี่ยก็สวยเลยผมเห็นโค้ชโจใส่ในสีส้มแป๊ด
ครับ อืม
เอ่า
แจ๊ดยันตูดนะฮะ
แจกทั้งตัว
แล้วก็แล้วก็เห็นมีหนองบัวเดี๋ยวจะเปิดตัวเร็วๆ
อืม
อ่าหนองบัว
หนองบัวจะเปิดตัวเร็วๆนี้เหมือนกันว่าว่าเรื่องเสื้อผ้าเหมือนกันอ่า
อ่าก็ อ่าก็ประมาณนี้เพราะว่าฟุตบอลไทยแน่นอนสัปดาห์ที่ผ่านมาโฟกัสที่
ใช่
ACL ก็สรุปมา
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อย
ใช่
เอ้ยนี่ไง
นะสัปดาห์หน้านี่ต้องดูว่ามันจะมีข่าวข่าวเคลื่อนไหวเรื่องย้ายตัวเพิ่มหรือเปล่าเพราะเราก็ติดตาม
อืม
อ่า
อยู่ตลอดเหมือนกันนะฟุตซอลดิฟุตซอล
ใช่ อ่าฟุตซอลฟุตซอล
ข้ามไปดูฟุตซอล
ฟุตซอลนะฮะก็
เออ ฟุตซอล
อ่าสำหรับ
อ่า
ก็ล่าสุดจะมี
สำหรับสำหรับฟุตซอลวันนี้นะฮะก็
เฮ้ย เอาอย่าพี่พี่จะเปิดโจทย์ทุกคนไม่ได้นะพี่ตั้ม
มีการ ประกาศนะ ประกาศสำหรับ
ไปไหนแล้ว
โค้ชโค้ชใหม่ทีมชาติไทยนะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนปัจจุบันให้รอดก่อน
เออ
อ๋ออ๋อ
เอาคนปัจจุบันก่อน
ก็ก็เป็นทางด้านของโค้ชหมี
อ่า โค้ชเนี่
เออ
เห็นหมีไหมเห็นหมีไหมหมีมาแล้วหมีมาแล้วหมีมาแล้วหมีหมีหมี
ย ใช่เออ ใช่ใช่หมีหมีนะหมีหมีหมีนะเออ
ตัวเบ้อเร่อเลย
อ่า
เออ
ก็เป็นทางด้านโค้ชหมีรับคนสายเนตรงามนะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็
ก็ล่าสุดก็สมาคมประกาศแต่งตั้งเป็น
ก็
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยไปแล้ว
ก็มีผู้ช่วยก็คือโค้ชดม
ใช่พี่โดม
น่ะ
อ่าแล้วก็มีเซซ่ามาด้วย
ของท่าเรือ เซซ่าเป็นประธานที่ปรึกษาก็คือเซซ่าก็ถ้าใครงงก็คือ เป็นโค้ช
อัสลิกุเอต้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่จะบินกลับมาเร็วอะไรขนาดนั้นหรอก
โอ้โห
อ๋อ
ก็เป็นโค้ชของชลบุรีบลูเวฟ
อ่า
อืมก็คือรู้สไตล์นักเตะไทยอยู่แล้ว
เออมาช่วย ใช่ ก็มา
อืม
นะฮะ
ผนึกกำลังรวมกัน
อ่ะเห็นว่าชุดนี้ตอนแรกเนี่ยมันมีการกังวลอยู่ที่ว่าเจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางเนี่ย
อ่า
ครับ
ที่ไม่ได้ไปรอบเพย์ออฟเนี่ย
อืม
อ่าอ่า
ก็เรียกว่าสบายใจไม่ไปแต่ก็เข้ารอบ
อืม
ไม่ไปแต่เข้ารอบ
ใช่
สักพักอาทิตย์ที่แล้วมีการบาดเจ็บ
อ่า
ล่าสุดสแกนออกมาถือว่า
เป็นไง
อ่า
ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อ่า ก็
คือเขาเหมือนขวัญเรียมอะ
ทำไมพี่
อ่าทำไม
แผลเก่า
โอ้โห
อืม
เออมันก็เลยเจ็บไง
โอ้ no เรียบร้อยสำหรับ
เรียบร้อยสำหรับ
กู UP2GU อยู่ดูบอลช่วงบอลไทยนี้
อ่า
อ่า
ใช่
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกับเชนนาวน้ำผสมอกไก่ปั่น
ผมเติมไปเลยว่าถ้าอยากเปลี่ยน
อืม
คุณต้องเปลี่ยนอย่างนี้ก็คือเชนนาวนะ
ถูก
อ
ฮะ
ต้อง
อกไก่ปั่นนะครับคาบต่ำไข
ืม
ลีนไขมันอืม
มันต่ำนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำตาล
อ่า
ถูกต้องครับ
นะฮะแต่รสชาติอร่อย
สุดยอด
ใช่นั่นนะ
นะฮะกินเข้าไปนะฮะมันจะกล้ามใหญ่ๆนะฮะ
อ่าแล้วก็น้ำดื่มด้วยน้ำดื่มน้ำดื่ม
เป็นมนุษย์ปูเป็นมนุษย์ปูไปเลยอ่าน้ำ
อืม
น้ำดื่ม
ดื่ม
เมื่อมันกินเสร็จแล้วมันอาจจะแบบฝืนๆคอนิดหนึ่งมันต้องเติมด้วยน้ำ
ใช่
เติมด้วยน้ำนะเอาน้ำนะน้ำหน่อย
SK Water ครับ
อื้อหือ
ดื่มแล้วชื่นจิบจิบแล้วชื่นใจ
อ่าโอ้อ่า
เป็นไง อร่อยเฉียบ
ถูกต้องครับแล้วก็อีกเจ้านะครับเดอร์นาคาเฟ่ครับอ่า
ครับ
อืม
ร้านอาหารแถวพิจิตรนะครับอ่าใครแวะก็สั่งได้หรืออะไรได้ก็ตอนนี้ก็สั่งได้ตอนนี้ตอนนี้ใช้ใช้โทรสั่งเอานะครับอะไรเงี้ยแล้วก็เอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทนะครับอ่าเป็นรีสอร์ทที่บนเกาะเต่าครับแต่ตอนนี้ก็คือน่าจะต้องหยุดพักสักแป๊บหนึ่งแหละครับเพราะว่า
ครับ อ่า อืม อืม
ครับ
โควิดมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้ก็แบบว่ารอสักพักหนึ่งเดี๋ยวอาจจะกลับมาเหมือนเดิม
อืม น่าจะมีโครงการเปิด
น่ามีโครงการเริ่มเร็วๆนี้
เร็วๆนี้สมุยก็เห็นมีข่าวว่าจะเปิดใกล้ๆนี้แหละนะก็รอดูสถานการณ์อีกสักครู่หนึ่ง
ใช่ ใช่ครับนะ
ครับ
ท้าย
วัน
ท้ายสุดแล้วยังไง ก็ระวังตัวกันด้วยแล้วกัน
ใช่
ไม่รู้จะพูดอะไรนะพี่
งั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ฝากติดตามพวกเราครับเราจะมีผลงานดี
อ่าอย่าลืมว่า ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ TikTok IG มีหมดนะฮะ
ๆครับ
ต้อง
โดยเฉพาะ TikTok ในช่วงหลังต้องบอกว่าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยที่เข้ามา
ใช่
ใช่
ดูกันอย่างล้นหลามรามราม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นะฮะ
ผม
ใช่
สักพักเดี๋ยวจะให้เติ้ลมันเต้นโชว์ใน
อ่า
TikTok
พวกคอนเทนต์
พี่ไม่มีลุยวิตตอง มีแต่นี่ก้อนโตอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นนะ
พูดเลย เออ
โอเค
อืม
วันนี้เราสามคนครับ เติ้ลม่อนและต้องครับ ขอลาไปก่อนครับครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ